สวีดัสสวัสดีค่ะ วันนี้น้องยุจะพาทุกคนไปกินอะไรแซ่บๆด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วมาตำกันเลยค่ะ ใส่พริกใส่น้ำตาลใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ตำกันเลย ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตำๆนะคะ แล้วก็ปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำมะขามค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ใส่มะนาวและน้ำปลาได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ใครที่ชอบเอามะละกอมาจิ้มแบบนี้บ้างคะ มะละกอลูกนี้กำลังสุกพอดีกินเลยค่ะ ไม่สุกมากนะคะ กำลังพอดีตำส้มตำอร่อยเลยค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเส้นลงเลยค่ะ พอเอาเส้นลงแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องคลุกให้มันแรงมากนะคะทุกคน เตรียมจานรอเลยค่ะ เราชิมกันแล้วนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ สูตรนี้ตำมั่วนะคะทุกคน แต่ว่าชอบกินแบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ใครที่มีสูตรเด็ดๆอื่นบ้าง แนะนำกันมาได้เลยนะคะ ใส่จานเลยค่ะทุกคน เราจะเทลงจานแล้วก็จัดจานกันเลยนะคะ วันนี้จะทำไม่เผ็ดมากนะคะ กำลังพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมของที่จะเอามากินร่วมกันได้เลยนะคะทุกคน วันนี้จะกินกับแคบหมูนะคะ อยากจะบอกว่ากินกับแคบหมูนี่อร่อยมากค่ะทุกคน รสชาติส้มตำนี้จะไม่เค็มมากไม่เปรี้ยวมากนะคะ กลางๆพอดิบพอดีค่ะ ใครที่ชอบกินส้มตำทุกวัน แนะนำลองตำสูตรนี้ดูค่ะ ส้มตำแบบนี้ใครชอบกินกับอะไรบ้างคะ ส่วนตัวแล้วน้องยุจะชอบกินกับผักชีฝรั่งแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ กินกับสองอย่างนี้นี่อร่อยมากค่ะ มาดูเมนูวันนี้กันค่ะ จะเป็นส้มตำแล้วก็ข้าวสวยอะโวคาโดลำไยแล้วก็ต้มจืดค่ะทุกคน ใครยังไม่ทานข้าวมาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน